การสรรหาเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าเนี่ย ตกลงว่ามันยังไงกันแน่นะฮะ โอ้โห เห็นมีข่าวออกมาว่ามีการฮั้ว มีการล็อกสเปค มีการวิ่งเต้น คือถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะเหมาะไหม ที่จะมาเป็นเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าเนี่ย ล้มกระดานเถอะนะฮะ ไปสรรหาใหม่ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมีข้อกล่าวหาเยอะเหลือเกิน อย่างกรณีเงื่อนไขว่าคนที่จะผ่านเข้าไปสัมภาษณ์ได้ จะต้องมีกรรมการสภาสถาบันเนี่ย ให้การรับรองหนึ่งคน นะฮะ แต่ก็มีบางคน ไปไล่ให้กรรมการสภาสถาบันเนี่ยเซ็นรับรองตัวเองจนเกือบจะหมด ไม่เหลือไปถึงคนอื่น เหลือไปถึงคนอื่นแค่คนสองคน เพื่ออะไรฮะ เพื่อที่จะให้คู่แข่งเนี่ยลดน้อยลง ทีเนี้ยเมื่อกรรมการสภาสถาบันเนี่ยมองเห็นปัญหาตรงนี้แล้ว ก็ตัดไฟแต่ต้นลมเถอะนะฮะ แนวโน้มในการที่จะล้มกระดานแล้วก็ไปสรรหาใหม่เนี่ยมีความเป็นไปได้สูง เพราะอะไร เพราะว่าสถาบันพระปกเกล้าเนี่ย ถือว่ามีความสำคัญนะฮะต่อระบบรัฐสภาไทยนะ ในอดีตที่ผ่านมาอาจารย์นรนิตเอ่ยอาจารย์บวรศักดิ์เอ่ยแม้กระทั่งคนล่าสุดเนี่ยอาจารย์วุฒิสารเนี่ย ก็ถือว่าโอเคเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นผู้ทรงคุณธรรมและเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญและแตกฉาน เรื่องกฎหมายเรื่องรัฐธรรมนูญ อันเนี้ยผลงานที่ผ่านมาเราโอเค แต่ว่าที่กำลังสรรหาอยู่เนี่ย นะฮะเออคนมาถูกครหาอย่างมากเลยเนี่ย แล้วยังจะยังจะ ยังจะให้เขาผ่านไปไปเป็นเลขาสถาบันเหรอ ผมว่ามันไม่เหมาะสม ล้มกระดานแล้วไปสรรหาใหม่ นี่แหล่งข่าวนะแหล่งข่าวระดับสูงในกรรมการสภาเลยนะบอกว่าแนวโน้มล้มกระดานแล้วไปสรรหาใหม่ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็เตรียมตัวแล้วก็อยากได้คนที่มีคุณวุฒิมีวัยวุฒิแล้วก็มีคุณธรรมด้วย